ครับ วันนี้ผมมีโอกาส นำ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เป็นพิมพ์ พิมพ์เหมือน หัวแม่โป้งเลยครับ แต่ข้างหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆหูไห นี่ครับ ด้านข้าง นะครับ จะเหมือนหูไห อันนี้เจ้าของเก่าเขาล้างรักไป มันไม่ค่อยเจอครับ เนี่ยมวลสาร เนี่ยมวลสารดี เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้ดู
เดินไม่ได้
เนี่ยมวลสารเม็ดส้มเห็นไหม
เดินจะรั่ว พอได้แล้ว
เม็ดส้ม ตรงกลางหัวไหล่บน นี่ครับ เนื้อดีนะฮะมันแข็ง เห็นไหมครับ นั่นครับ ฉ่ำมันวาวเป็นเกล็ด เห็นไหมฮะที่พื้นผิว นี่ฮะลักษณะปูนเปลือกหอย เก่า นะจะมันวาวที่ผิว นี่ครับ เหมือนทรายเงินทรายทองนะ อันนี้เป็นหูด้านหลัง นี่ด้านบนนะครับ เนี่ยลักเย็บลึกเลย นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ก็ดีนะฮะลักษณะ หาชมยากครับนี่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นเป็นองค์แรก ไม่เคยเจอครับ ครับ แตกสวยนะครับ ธรรมชาติ ครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แต่มีพระดีๆมานำเสนอให้ดูไม่ค่อยทำคลิปนะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปวิดีโอนิ่ง นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ